สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวแกะกล่องหูฟังกันนะครับ ของ Xiaomi ครับผม รุ่น Earphone สอง Basic นะครับ อันนี้ผมก็ดูรีวิวมาพอสมควรก็เออเสียงค่อนข้างใช้ได้นะครับ ก็เลยต้องไปโดนกันสักที วันนี้ก็ไปเลยไปจัดมาครับ ก็เดี๋ยวมาแกะกล่องกันดีกว่าครับ อ่า นี่ยังไม่ได้แกะเลยครับผม เดี๋ยวเรามาลองลองแกะเลยดีกว่า นี่ครับแกะกันสดๆเลยครับ ว่าในกล่องจะมีอะไรกันบ้างนะครับ โอ้แน่นเหมือนกันครับ นี่ครับ อ่า กล่องแน่นหนาครับ โอ้เอาเรื่องเหมือนกันครับ อ่า นี่ครับ ในกล่องก็จะมีอะไรบ้างอ๋อ อ๋อโอเคครับผม สวยเลยทีเดียวเชียว โอ้ ตัวหูฟังค่อนข้างใหญ่นะครับ ตามที่รีวิวเลย นี่ครับ อืม ก็ ตัว ใหญ่ทีเดียวเหมาะกับผู้ชายเลยครับ นี่ครับ ระวังสักครู่ ตัวนี้นี่ครับออกมาให้ดูแล้วทั้งสองตัว นี่ครับ ก็ใหญ่เหมือนกันครับ เห็นว่าใช้ ฟังต่อเนื่องได้ถึงห้าชั่วโมงเลย แต่เรามาลองดูว่า อันนี้จะเป็นกล่องของเขาครับ อืมนี่ครับ เราลองดู ตอนเก็บจะมี จะมีการ อาจจะมีฝั่งของเขาอยู่ครับผม นี่ครับ อันนี้วางลงไปก็น่า น่าจะชาร์จแบตอยู่ ตอนรูมันคล้ายๆกันเลย ถ้าเราวางสลับกันได้ไหม อ๋อ ไม่น่าจะได้นะครับ มันจะ มันจะเพเยอเพเยอกันอยู่ หรือเปล่า แต่รู้สึกว่าถ้ามันวางกับฝั่งนี้มันเหมือนจะว่าลงสนิทกว่า อ่า น่าจะเป็นอย่างนี้ นี่ครับ เสมอกัน อ่า เนี่ย แล้ว แล้วก็ชาร์จ แพ็กเกจจิ้งดีนะครับ อ่ะ เราดูต่อว่ามีสายหรือมีอะไรให้บ้างไหม นี่ครับ อ๋อ สายอยู่ด้านล่างครับ นี่ครับ แล้วก็เป็นคู่มือ นี่ครับ อืม หนาอยู่ครับ นี่ครับ ก็น่าสนใจครับผม นี่ครับ อันนี้ผมไปซื้อจากในศูนย์มาเลยครับผม ในห้างแฟชั่นนะครับ คาดว่าไม่น่า <laughs> ไม่น่าจะมีปลอมครับ เพราะว่าอันนี้ก็ซื้อมาราคาก็หลักร้อยครับ อ่า เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวขอไปลองใช้ดูก่อนดีกว่าครับ แล้วเดี๋ยวจะมา รีวิวให้ฟังอีกรอบหนึ่งว่ามันเป็นยังไง น่าจะเด็ดจริงอย่างที่เขากล่าวอ้างกันมาหรือเปล่าครับผม อ่า ถ้ายังไงชอบคลิปนี้ยังไงก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ